ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาสกินแคร์ที่ช่วยในเรื่อง anti aging อ่อนโยนและไม่แพ้ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตาจะมารีวิวตัวนี้เลยค่ะ Ardermis Youth Recall EGF Super Concentrate ค่ะ ต้องบอกตามตรงนะคะว่าตัวนี้จริงๆมันไม่ใช่ตัวออกใหม่นะคะ แต่ว่าตัวตาลเองอะเพิ่งมีโอกาสได้ลองใช้แล้วก็ชอบนะคะ ก็เลยหยิบมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะสำหรับที่มาที่ไปว่าทำไมตาลถึงสนใจเจ้าตัวนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวตาลเองอะก็มองหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบ anti aging นะ ทุกคนน่าจะเข้าใจกันดีเมื่ออายุ สามสิบ กว่าๆบวกๆไปเยอะแล้วก็เริ่มแบบต้องใส่ใจกับเรื่องนี้เยอะขึ้นนะคะ ซึ่งตาลต้องมองหาตัวที่ค่อนข้างอ่อนโยนอะไรเงี้ย เพราะว่าส่วนตัวเคยใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มพวกเรตินอลอะไรเงี้ย แล้วก็หน้าแหกหน้าเยินรับไม่ไหวนะคะ ก็เลยต้องหาตัวอื่นมาเป็นตัวเสริมแทนค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะคะ ด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีของเขานะคะ ก็ฟังแล้วรู้สึกว่าเออน่าสนใจก็เลยหยิบมาลองใช้ค่ะมาต่อที่ส่วนผสมหลักดีกว่านะคะสำหรับตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าเขามีนวัตกรรมที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งนวัตกรรมอันนี้นะคะที่เขาใส่มาก็คือเรียกว่านวัตกรรมชีวเวชสำอางค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือเขาใส่ตัว biopeptide เข้ามาค่ะ ซึ่ง biopeptide นะคะก็มีคุณสมบัติเหมือนกับ EGF ค่ะ pause ที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า EGF คืออะไรนะคะ EGF นะคะหรือว่า Epidermal growth factor ค่ะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็พบว่าในผิวหนังของเรานะคะก็จะมี growth factor เป็นส่วนประกอบค่ะ ซึ่งเจ้า EGF นี้นะคะก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่ช่วยในการกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้กับเรานั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะปัญหาก็เกิดขึ้นเมื่อว่าเราอ่ะพออายุมากขึ้นน่ะไอสาร EGF เนี่ยค่ะปริมาณมันก็ลดน้อยลงนะคะเขาก็เลยผลิตเจ้าตัวนี้ขึ้นมาก็คือ biopeptide นะคะเพื่อมาทดแทนปริมาณสาร EGF ที่น้อยลงนั่นเองค่ะซึ่งเจ้าตัว biopeptide นี้นะคะก็มีส่วนช่วยในการกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ คอลลาเจน อิลาสติน รวมถึงกรดไฮยาลูโรนิกในผิวเราด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังช่วยในเรื่องของพวกริ้วรอยต่างๆ ช่วยให้ผิวเรียบเนียนนะคะ รวมถึงพวกแบบจุดด่างดำต่างๆนะคะ เช่น พวกฝ้ากระที่จะชอบมาเวลาที่เรามีอายุมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วยในเรื่องแบบปัญหาผิวแห่งวัยได้อย่างครบวงจรเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะโมเลกุลของเขาเขาบอกว่าเล็กมากๆ คือเล็กกว่ารูขุมขนเราถึง สองหมื่น เท่านะคะ ดังนั้นมันสามารถซึมเข้าไปสู่แบบผิวชั้นในของเราได้เลยนะคะ และตัวนี้นะคะทางแบรนด์เคลมว่าผลลัพธ์ที่จะได้มาเนี่ยก็จะเห็นผลภายในแค่ ยี่สิบแปด วันเท่านั้น ถือว่าเร็วมากๆเลยค่ะนอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้ถ้าสมมติว่าใครที่เป็นคนผิวแพ้ง่ายแบบตาเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ไม่มี mineral oil ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมเลยค่ะ สำหรับการใช้งานนะคะ ตัวนี้ขวดเนี้ยเขาก็จะเป็นแบบดึงขึ้นมาหมุนมาอย่างเงี้ยค่ะ ตัว dropper มันก็จะดูดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งจากคู่มือที่การใช้ของเขานะคะเขาก็บอกว่าให้ใช้ครั้งหนึ่งเนี่ย สองถึงสาม หยดนะคะ ปกติตั้งก็ใช้แบบครั้งหนึ่งหนึ่ง dropper นะคะ แล้วก็กดเข้าไปบนผิวของเราได้เลยค่ะสำหรับเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ค่อนข้างแบบบางเบามากๆใสๆเหมือนน้ำเลยค่ะทุกคน ก็คือเหมาะแล้วในการเป็นแบบ pre serum นะ เพราะว่าทำให้แบบเราไม่หนักผิวไม่เหนอะหนะเลย ก็ใช้ตัวนี้แทรกเข้าไปใน routine ประจำวันเราได้เลยนะคะ ก็เราก็ลงแบบสกินแคร์ตัวอื่นต่อได้เลยค่ะสำหรับผลลัพธ์หลังการใช้นะคะ ก็บอกเลยว่าโดยภาพรวมนะ รู้สึกว่าแบบมันทำให้ผิวเรากระชับขึ้น แล้วก็ริ้วรอยเล็กๆอะค่ะ ดูตื้นขึ้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตาจะโชว์ภาพ before และ after ให้เห็นชัดๆเลยค่ะ
และอันนี้นะคะก็คือภาพ before ค่ะ จะเห็นว่าริ้วรอยบนหน้าผากมันเริ่มมาแล้วทุกคน ภาพนี้นะคะเหมือนแฉตัวเองอยู่นะ ไม่ไหวนะ และอันนี้นะคะเผื่อใครสังเกตไม่เห็นนะ ตันก็เลยทำลูกศรเอาไว้เลยค่ะว่าตรงนี้แหละคือจุดที่มีริ้วรอยเพิ่มขึ้นค่ะ และอันนี้นะคะหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ผ่านไป สิบแปด วันนะ ก็เริ่มเห็นผลดีแล้วทุกคน แต่ว่าริ้วรอยมันแบบลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยอะค่ะ และอันนี้นะคะก็คือผลการใช้ต่อเนื่องมา สี่สิบห้า วันนะคะ จะเห็นว่าริ้วรอยมันดีมากขึ้นจริง ลูกศรเนี่ยก็เห็นว่าแบบเป็นริ้วรอยที่เหลืออยู่นะ โดยรวมถือว่าแบบมันดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ด้วยระยะเวลาแบบเนี้ยตันว่ามันดีมากแล้วค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ตันทำภาพเปรียบเทียบให้เห็น before after กันชัดๆเลยนะว่าริ้วรอย before กับ after สิบแปด วันเนี่ยดีขึ้นจริง แล้วก็อันนี้ผ่านไป สี่สิบห้า วันดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อทุกคนเร็วมาก และอันนี้นะคะเพื่อให้เห็นว่าทางเรานั้นไม่ได้แต่งภาพแต่อย่างใดนะ ก็เลยทำเป็นภาพเคลื่อนไหวให้ทุกคนได้เห็นพร้อมกันเลยนะว่าแบบมันดีขึ้นจริงๆทุกคน อันนี้คือหลังจากผ่านไป สี่สิบห้า วันนะคะ คือปกติเวลาเลิกคิ้วอะ ริ้วรอยที่มันแบบหลังเลิกคิ้วมันจะยังอยู่แบบอย่างชัดเจนนะ แต่อันเนี้ยคือแบบ มันน้อยมากเลยอะทุกคน มันดีขึ้นมากๆนะ แม้จะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และนอกจากผลลัพธ์ในเรื่องของริ้วรอยหรือว่าความยืดหยุ่นแล้วนะคะ ตาลรู้สึกว่าเขายังช่วยในเรื่องของแบบผิวเรียบเนียน ผิวกระชับ แล้วก็ในเรื่องของรูขุมขนด้วยนะคะ คือเนื่องจากว่าในช่วงที่ตาลทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เป็นช่วงที่ตาลอะงดวิตามินก็คือไม่ได้ทานคอลลาเจนไม่ได้ทานอะไรเลยนะ ซึ่งปกติในช่วงที่งดเนี่ยค่ะ ก็จะรู้เลยว่าผิวเราต้องโทรมแน่ๆ แต่ว่าช่วงเนี้ยพอมาใช้ตัวนี้แล้วอะผิวเรากลับไม่โทรมเลย คือรู้สึกว่าผิวยังแบบ still เรียบเนียนกระชับ แล้วก็รูขุมขนยังแบบแน่นอิ่มฟูอยู่นะคะ ก็รู้สึกว่าตัวนี้ช่วยได้มากจริงๆค่ะ และสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ เขาจะมีขายอยู่ตามบูธนะ หรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์ก็มีค่ะ ถ้าสมมติใครสนใจ สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวตาลก็จะใส่ลิงก์ด้านล่างเอาไว้ให้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย